แห่ป้องดาราสาว อาย ปรียานัฐโดนถล่มยับปมนุ๊กปาย จากกรณีภาพหลุดมีสาวไปหานักร้องหนุ่มนุ๊กธนดลคู่จิ้นสุดฮอตนุ๊กปาย และทั้งคู่ก็ได้ออกมาแถลงข่าวช็อกแฟนคลับ กับการลดสถานะคู่จิ้น เหลือเพียงสถานะความเป็นเพื่อน โดยบอกว่าทดลองที่จะเปิดใจคุยกันแล้ว แต่ไลฟ์สไตล์ต่างกัน ส่วนเรื่องภาพสาวที่ไปหาที่บ้านยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง แต่ไม่ขอพูดถึง ขณะที่ดาราสาวที่ปรากฏในภาพหลุดมีการระบุว่า คืออาย ปรียานัฐนักแสดงสาวช่องวัน ล่าสุดเกิดกระแสดราม่าหนัก มีคนเข้าไปคอมเมนต์ถล่มต่อว่าสาวอายต่างๆ นานา อย่างไรก็ตาม พบว่ามีกระแสโต้กลับของคนที่เข้ามาปกป้องดาราสาว โดยขอให้แยกให้ออกเรื่องของคู่จิ้น กับเรื่องในชีวิตจริง อาทิ พิมพ์อะไรออกมาให้เกียรติเขาบ้างนะคะ แยกให้ออกระหว่างคู่จิ้นกับคู่ที่อยู่ในชีวิตจริงๆ จิ้นได้ควรมีสติด้วย มาดูติ่งดิ้นในนี้ อยู่ดีๆ ไปด่าเขาเฉย แนะนำให้ฟ้องกลับครับ ด่าเขาทำไม คนที่สมควรโดนด่าคือผู้ชายนะ ทำออกหน้าออกตาให้ เอฟ ซี คิดไปเอง ตื่นค่ะตื่น เอฟ ซี ทั้งหลาย คอมเมนต์ที่แขวะ นี่คือจิ้นจนสติแตก ขอให้ได้แขวะไว้ก่อน เก่งจริงๆ นักเลงคีย์บอร์ด ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ